สวัสดีค่ะ ซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหามากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่บอกกับตัวเองว่าถ้ามีพระเจ้าเราก็ไม่ต้องกลัวอะไร ถ้าพร้อมแล้วให้เราไปพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของคุณไวโรจน์ รุกขภิบาลหรือพี่ป๊อกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันพี่ป๊อกทำอะไรอยู่บ้างคะทั้งงานส่วนตัวแล้วก็งานรับใช้
ครับก็ปัจจุบันเนี่ยทำงานโรงพิมพ์นะครับก็เป็นบริษัทของครอบครัวชื่อบริษัทธรรมดาเพรสจำกัด
ค่ะ
นะครับก็ดูแล เอ่อ หลายหลายส่วนของของโรงงานเรียกว่าเกือบเกือบเกือบจะทั้งหมดนะครับทำงานร่วมกับคุณลุงอีกหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่งานผลิตงานการตลาดการเงินแล้วก็ เอ่อเกี่ยวกับพวก ดูแลพวก คนงานอะไรในความเป็นอยู่ของเขาด้วยนะครับ ส่วนที่ อีกด้านหนึ่งคืองานรับใช้เนี่ยปัจจุบัน เป็นมัคคนายกอยู่ที่คริสตจักรสาทรนะครับแล้วก็ อยู่ในคณะธรรมกิจ เป็นเลขานุการคณะธรรมกิจแล้วก็ มีส่วนร่วมในการรับใช้ ด้านทีมนมัสการนะครับของของคริสตจักร ภาคภาคภาษาไทยครับพอดีโบสถ์เราเนี่ยมันมีหลายหลายรอบนมัสการแต่ว่าก็ดูแลรอบนมัสการภาคภาษาไทยเป็นหลักนะครับ ก็มีโอกาสได้นำนำนมัสการด้วยเล่นดนตรีด้วย ครับผมแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อไม่สักประมาณปีเศษๆที่ผ่านมาได้ได้มีโอกาส เข้าร่วมรับใช้กับเป็นกรรมการบอร์ดของ สมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยด้วยครับผม
พี่ป๊อกมารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
ครับ เอ่อจริงๆแล้วพี่ป๊อกเนี่ยเติบโตขึ้นมาในครอบครัวคริสเตียนนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคริสเตียนตั้งแต่
ค่ะ
ถ้าพูดยังไงก็เป็นเป็นทั้งเราเราไปบวชตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ครอบครัวของเราก็ สำหรับผมผมเป็นรุ่นที่สองที่เชื่อพระเจ้าคุณพ่อเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็เราก็ ไปโบสถ์ตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่จำความได้เข้าเรียนระวีตั้งแต่ชั้น ชั้นตัว ชั้นชั้นประถมอะไรเงี้ยนะ ก็ จนถึงมัธยมแล้วก็จุดที่รู้จักพระเจ้าหรือว่ากลับใจจริงๆเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ ชั้นมสองนะครับอายุประมาณสิบสี่ สิบห้าขวบนั่นแหละ นะครับตอนนั้นก็ สำนึก คือจำไม่ได้จริงๆว่าเวลาไหนที่ ที่ทำให้เราสำนึกได้นะแต่ช่วง จำได้ว่าก่อนเข้ามัธยมปลายเนี่ย ได้เรียนหรือว่าได้ฟังคำเทศนาที่ทำให้เราให้ผมเนี่ยรู้ว่าพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงตายไถ่บาปเรา และเราเนี่ย
อืม
ต้อง ทดแทนหรือว่าเราต้อง เราต้องรับใช้พระเจ้าเราต้องทำยังไงเราถึงจะ รับใช้พระองค์ได้มากที่สุดสมกับที่พระองค์ได้ช่วยเราไว้ให้ให้เรารอดเนี่ยครับ
พระคำในใจของพี่มาจากพระธรรมข้อไหนคะ
ครับพระธรรมในใจของพี่ป๊อกเนี่ย มาจากฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามนะครับ ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ส่งเสริมกำลังข้าพเจ้า นะครับในบริบทนี้จริงๆแล้วอาจารย์เปาโลก็บอกว่าไม่ว่าเราจะ มีความสุขหรือมีความทุกข์เราจะเผชิญความยากลำบากหรือเราจะสุขสบายเนี่ย เราผจญทุกอย่างได้โดยกำลังขององค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆนะครับจริงๆแล้ว พระธรรมตอนนี้เนี่ยได้แรงแรงบันดาลใจที่จดจำแล้วก็ติดอยู่ใน ติดอยู่ในหัวเลยตลอดเวลาก็คือเพราะว่ามันเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ คุณแม่ของพี่ป๊อกเนี่ย เคยจดไว้ในกระดาษใบเล็กๆแล้วก็ให้เราเก็บไว้
ค่ะ
นะครับ ก็เลย จนถึงเวลานี้ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าปีได้แล้วข้อพระคัมภีร์นี้ก็ยังอยู่ในใจเสมอแล้วก็ คอยหนุนใจว่าไม่ว่าเราจะ ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้เราถวายเกียรติแด่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนหรือว่าเวลาเราจะเจอปัญหาเนี่ยถ้าเรารู้ว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เรา ผ่านการทดลองนี้เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรบางอย่าง บทเราต้องคิดเอ่อ ผมเรียนรู้ว่าที่เราควรจะเอ่อผมควรจะคิดแง่บวกเสมอเวลาเราเจอปัญหา เพราะว่า มันต้องมีบทเรียนบางอย่าง ที่พระเจ้าจะบอกเราในเวลานั้นนะครับแล้วก็พอถึง deadline หรือว่าถึงเส้นตายที่มันต้องต้องผ่านเนี่ยสุดท้ายเราก็ผ่านไปได้
อืม
เราก็มา ได้มีโอกาสทบทวนว่าพระเจ้าสอนอะไรเราในเรื่องนั้นๆ นะครับก็ คิดว่าพระธรรมตอนนี้เนี่ย มันหนุนใจ หลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันหนุนใจพี่ป๊อกแล้วก็ แล้วพี่ป๊อกมีน้องสาวสองคนก็คอยบอกคอยบอกพวกเขาเสมอว่าเนี่ย ครอบครัวของเราเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะพระเจ้าช่วยเราแม้ว่าเรา ไม่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ตามเนี่ยแต่เราพี่น้องสามคนเราก็ดูแลกันแล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันให้เรา มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ เราก็ยังไปนมัสการพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องคริสเตียนนะครับเพราะว่างานโรงงานโรงพิมพ์หรือสิ่งพิมพ์นั้นมันเป็นงานบริการที่คอยช่วยเหลือ สนับสนุนธุรกิจหรือองค์กรอื่นๆอยู่แล้ว นะส่วน ที่บอกว่ารับใช้พี่น้องหรือว่ารับใช้องค์กรคริสเตียนอื่นๆก็ยกตัวอย่างเช่นว่าเรา เราเองก็เป็นโรงพิมพ์ที่พิมพ์งานของพระเจ้า เยอะเหมือนกันนะครับพิมพ์โบรชัวร์ ที่ใช้ในการประกาศ พิมพ์วารสาร ขององค์กรนู้นองค์กรนั้นที่แบบว่าเอ่อให้ให้พี่น้องคริสเตียน หรือแม้กระทั่งพิมพ์หนังสือ
ค่ะ
หนังสือบทเฝ้าเดี่ยวเอ่ยหนังสือ หนังสือศึกษาพระคัมภีร์เอ่ยหรือว่าหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กต่างๆที่ในวงการคริสเตียนได้ เอ่อ เขา มอบหมายไว้วางใจให้เราพิมพ์นะครับแล้วก็ ที่ภูมิใจที่สุดเลยก็คือ มีโอกาสได้พิมพ์พระคัมภีร์ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบางส่วนก็ตามเพราะว่า
ค่ะ
พระคัมภีร์เล่มหนาๆเนี่ยมันใช้กระดาษบางมากใช่ไหมครับแต่กระดาษแบบนี้เนี่ยเมืองไทยมันไม่มี
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเราได้มีโอกาสพิมพ์ พระพระคัมภีร์ใหม่บ้างหรือว่าเฉพาะเจาะจงเป็นเล่มๆบ้าง
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้พิมพ์ ภาษาแปลกๆด้วยหมายถึงว่าภาษาชาวเขา อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่างานของเราเนี่ยมีโอกาสทำให้ คนจำนวน ไม่มากก็น้อยเนี่ยได้รู้เรื่องราวของพระเจ้าผ่าน งานของเราเพราะว่า ถึงแม้ว่าพี่ป๊อกจะไม่ได้อ่านทุกตัวอักษรตลอดทุกเล่มที่ที่ผ่านเข้ามาแต่ว่า ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เรามีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็ทำงานนี้ แล้วก็เรารู้ว่า ตัวหนังสือเหล่านี้เนี่ยจะผ่านสายตาคนอื่นๆอีกหลายคนที่จะมีโอกาสอ่านมันนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ป๊อกมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันข้อพระคำในใจกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรครับ ถ้าเราฝากปัญหาหรือว่าฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์แล้วเนี่ย โดยกำลังของพระองค์แล้วเราจะ เราจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดที่ ต่ำที่สุดขนาดไหน ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามหรือว่ารับใช้พระเจ้าอะไรก็ตามแน่นอนว่าต้องมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามา อาจจะเป็นจากบุคคลอื่นหรือว่าอาจจะเป็นในตัวงานเองเนี่ย ถ้าเรา ไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานติดสนิทกับพระเจ้าสม่ำเสมอเนี่ยทูลขอพระเจ้าว่าขอพระเจ้าเสริมกำลังเรา นะแล้ว ผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราแน่นอนนะครับพระเจ้าจะให้เราผจญอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้
หากเราโฟกัสที่พระเจ้า ไม่ว่าปัญหาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัว เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหานั้น แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำเอาข้อพระคัมภีร์ดีๆ กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ ไทย ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจ สำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ